อ่ะพร้อมที่จะมาต่อหรือยังครับ ต่อนะ เดี๋ยวคุณครูแต่งตัวก่อน คุณครูทำอะไรอ่ะ อ่ะนะครับ เรื่องต่อมาที่ที่เราจะมาที่เราจะมาเรียนนะครับ ก็คือเรื่องของการจัดการกับตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นการปัดตัวเลขจะปัดขึ้นหรือปัดลงจะปัดทิ้ง หรือแม้กระทั่งการบวกลบการคูณการหารนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในในตอนนี้คุณครูจะสอนไม่เยอะนะครับ เป็นเนื้อหาสั้นๆ ที่พวกเราฟังแล้วก็ลองคิดตามเราก็จะทำได้นะครับ อ้าวเรามาดูก่อนนะครับ การปัดตัวเลขนักเรียนก็เคยเถียงแต่ครูนะครูขาถ้าเกินห้าก็ปัดขึ้น ใช่ไหมถ้าน้อยกว่าห้าก็ปัดลง โอเคไหมอันนี้พอจำได้เนาะนักเรียนดูตรงนี้นะครับ กรณีที่หนึ่งถ้ามีตัวเลขอยู่ถัดจากตำแหน่งที่ต้องการมีค่าน้อยกว่าห้าให้ตัดทิ้ง อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนักเรียนเคย เคยรู้อยู่แล้ว อย่างเช่น เรามีตัวเลขอยู่ตรงนี้ครับ มีตัวเลขเป็น ห้าจุดเจ็ดสี่สามสอง กรณีที่หนึ่ง ถ้าเราต้องการเลขนัยสำคัญ สองตัว เลขนัยสำคัญสองตัว เลขนัยสำคัญสองตัว ถึงใคร ถึงใคร เลขนัยสำคัญสองตัวสอนไปแล้ว นับห้ากับนับเจ็ดก็คือ ห้าจุดเจ็ด แต่มันมีตัวเลข สี่สามสอง อยู่ข้างหลัง แล้วบังเอิญ สี่เนี่ย มันน้อยกว่า ห้า ในลักษณะนี้เราตัดทิ้งครับ ในลักษณะนี้เราตัดทิ้ง เพราะ สี่ น้อยกว่า ห้า ตัดทิ้งคำตอบจึงเป็น ห้าจุดเจ็ด ต่อไป ถ้าเราต้องการเลขนัยสำคัญกี่ตัว สามตัว เลขนัยสำคัญ สามตัวถึงใคร ห้า เจ็ด สี่ เนี่ย เลขนัยสำคัญ สามตัว แล้วหลัง สี่ เป็นเลข สาม สาม น้อยกว่า ห้า ไหม สาม น้อยกว่า ห้า นะ ถ้าน้อยกว่า ห้า ตัดทิ้ง คำตอบจึงเป็น ห้าจุดเจ็ดสี่ อันนี้ครูอัดไหมนี่ อ๋อ อัดอยู่นะครับ เริ่มเบลอ นักเรียนก็อาจจะเบลอเหมือนกัน ห้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ กรณีที่สอง ถ้าตัวเลขที่อยู่ถัดจากตำแหน่งที่ต้องการมันมากกว่า ห้า มากกว่า ห้า เป็นยังไงครับ ปัดขึ้นจ้ะลูก ปัดขึ้นนะคะ อย่างเช่นเราต้องการเลขนัยสำคัญสองตัว เราต้องการเลขนัยสำคัญสองตัว เลขนัยสำคัญสองตัวถึงใคร สาม จุดเจ็ด นี่คือเลขนัยสำคัญสองตัว แต่หลังเจ็ดเป็นเลขอะไรครับ หลังเจ็ดเป็นเลขแปด หลังเจ็ดเป็นเลขแปดนะครับ คอมจ๋าอย่าดีเลยจ้ะหลังเจ็ดเป็นเลขแปด แปดมากกว่าห้าไหมครับ มากกว่าห้าเมื่อไหร่ที่แปดมากกว่าห้าเนี่ยหลังหลังเลขที่เราต้องการเนี่ยตำแหน่งที่เราต้องการมันมากกว่าห้าให้เราปัดขึ้น เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น สามจุดแปด ครับ โอเคนะ ข้อต่อไป ถ้าต้องการเลขนัยสำคัญสามตัว เลขนัยสำคัญสามตัว เธอจ๋ามาสิจ๊ะอย่าดีเลยจ้ะ นักเรียนจะเรียนไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ เลขนัยสำคัญสามตัวถึงใครครับถึงใคร เลขนัยสำคัญสามตัวก็จะเป็น สาม เจ็ด แปด อ่าสาม เจ็ด แปดหลังแปดเป็นเลขอะไรครับหลังแปดเป็นเลขเก้า ใช่หลังแปดเป็นเลขเก้า เก้ามากกว่าห้าไหม มากกว่า เก้ามากกว่าห้ามากกว่า มากกว่าแล้วทำยังไงปัดขึ้นจ้ะจบ ปัดไปให้ใคร ปัดไปให้แปดครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สามจุดเจ็ด เก้า โอเคนะครับ สามจุดเจ็ดเก้า มาสิคุณ คุณอย่าดีเลย์สิ จ่ายค่าเน็ตอยู่นะนักเรียน มาเร็ว สามจุดเจ็ดเก้า โอเคเดี๋ยวคุณครูขอ ตัดช็อต เอามามาซะงั้น นะครับเอาลองต่อสิ ว่ามันจะยังดีเลย์ไหม โอเคนะครับกรณีที่สาม กรณีที่สามถ้าตำแหน่งที่เราต้องการอ่ะ ต่อไปอ่ะมันเป็นห้าพอดี ทำยังไงครับ มันเป็นห้าพอดี ดูดูนะ ถ้ามันเป็นห้าพอดีแล้วตัวเลข มันมีตัวเลขมาต่อห้า ให้ปัดขึ้น ยกเว้นเลขศูนย์นะ เอางงเอาใหม่ เอาตัวอย่างเลยก็ได้ ถ้าต้องการเลขนัยสำคัญสองตำแหน่ง สองตัวนะครับไม่ใช่สองตำแหน่ง เลขนัยสำคัญสองตัว นะครับแล้วเลขนัยสำคัญสองตัวเลขนัยสำคัญสองตัว มันถึงไหน มันถึง สองจุดหนึ่ง มันดีเลยครับนักเรียนเดี๋ยวคุณครูขอตัด แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคกลับมาแล้ว กลับมาพร้อมกับมาดูว่าโจทย์มันผิด ตัวอย่างมันผิดลูก ถ้าคุณครูต้องการเลขนัยสำคัญเปลี่ยนเป็นสามนะครับ เลขนัยสำคัญสามตัว นะตรงตรงกรณีที่สามเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเลขนัยสำคัญสามตัว แล้วสามตัว มันถึง มันถึงไหน สามตัวมันก็จะมาถึง นะครับ สองจุด หนึ่งหก มันจะมาถึง สองจุดหนึ่งหก เมื่อมาถึง สองจุดหนึ่งหก ปุ๊บ หลังเลขหกเป็นเลข เป็นเลขห้า และหลังเลขห้ามีตัวเลขอื่นมาต่อ เห็นไหมมันมีเลขสองมาต่อนะครับ มีเลขสองมาต่อ ก็คือมีเลขตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเนี่ย ถ้ามีมาต่อให้ปัดขึ้น นะครับ ปัดขึ้นไปหาใคร ปัดขึ้นมาหาเลขหก มันก็จะได้คำตอบเป็น สองจุดหนึ่งเจ็ด คือคำตอบนะครับ ไม่มาเลยลูกเอ้ย สองจุดหนึ่งเจ็ด อ่ะนะครับ เมื่อกี้มันดีเลย์นักเรียนอาจจะฟังไม่ทัน คุณครูขอพูดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่า กรณีที่ตำแหน่งที่เราต้องการ นะครับ ตำแหน่งที่เราต้องการ อย่างเช่น เลขนัยสำคัญสามตัว มันไปจบอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก แล้วเผอิญว่าตัวต่อไปมันเป็นเลขห้า แล้วหลังห้ามีตัวเลข ถ้ามีตัวเลขอยู่หลังห้า ให้เราปัดขึ้น ปัดขึ้นในที่นี้ก็คือปัดตัวที่ ปัดตัวที่ ตำแหน่งที่สามของเรานะครับ คำตอบก็เลยเป็น สองจุดหนึ่งเจ็ด โอเคนะ แต่ถ้ากรณีที่ กรณีที่มันไม่ มันไม่มีตัวเลขต่อ อย่างเช่นหนูดูตรงนี้นะครับ เราต้องการเลขนัยยะสำคัญ สองตัว ซึ่งเลขนัยยะสำคัญสองตัว มันก็มาจบอยู่ที่ ศูนย์เราไม่นับใช่ไหม ศูนย์หน้าเราไม่นับ เลขนัยยะสำคัญสองตัวมันก็เลยเป็นหกสาม กับหกสี่ นะครับ มันก็เลยเป็นหกสามกับหกสี่ แล้วต่อจากนั้นมันก็เป็นเลขห้า มันก็เป็นเลขห้า แล้วต่อห้ามันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร ถ้าหลังเลขห้ามีอ่ะ มันจะปัดขึ้นเป็นหกสี่กับหกห้า แต่ในลักษณะนี้นะครับ ให้เราพิจารณาว่าตัวเลขที่เราจะปัดมันเป็นเลขอะไร ถ้ามันเป็นเลขคี่ให้ปัดขึ้น เป็นคู่ให้ปัดทิ้งเกียรตินักพวกมีคู่เราไม่เอา หนูดูตรงนี้นะ อย่างเช่นตัวเลขที่เราจะพิจารณาคือเลขสาม สามเป็นเลขคี่ให้ปัดขึ้น มันก็ได้คำตอบเป็น ศูนย์จุดหกสี่ เพราะเราปัดขึ้น แต่คู่เราปัดทิ้ง เราตัดห้าทิ้งไปเลย ไม่ต้องปัดขึ้น คำตอบก็จะเป็น ศูนย์จุดหกสี่ เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือลักษณะของการปัดตัวเลขนะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ